สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเน้นที่ราศีเป็นหลักนะคะ ราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะดูโดยอิงจากลัคนาแล้วคิดว่ามันมีส่วนตรงกับคุณก็ดูได้นะคะ ส่วนท่านที่ถามเข้ามาว่าดูจากลัคนาหรือราศีดี ตรงนี้ถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าดวงของคุณเนี่ยมันจะไปถูกจริตกับลัคนาหรือว่าราศีมากกว่ากัน แต่ถ้ามาดูส่วนตัวมันจะเฉพาะเจาะจงในเรื่องของคุณ เรื่องราวมันก็จะตรงกับคุณมากกว่าดูดวงโดยรวมแบบนี้นะคะ เราจะมาแบ่งเป็นทั้งหมด สาม เซตนะคะ ก็คือคนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ แล้วก็คนที่มีคู่แล้วค่ะ พลังงานหลักของคนโสดสนิทกันก่อนเลยนะคะ เดือนกันยายนนี้คุณน่าที่จะมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ ในเรื่องของการสร้างงานมากกว่านะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ขยันขันแข็งหางานหาเงินค่ะ แล้วก็จะถามว่ามีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหมนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ มองว่าคุณยังเหนื่อยอยู่เลยนะคะ ยังเหนื่อยกับการทำงาน แล้วก็คงจะยังไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่ในเรื่องราวของความรักค่ะ หรือว่ามีมาเหมือนกันแหละ แต่ว่ายังไม่ค่อยถูกอกถูกใจอะขอเพิ่ม อ่า มีมาเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยถูกอกถูกใจ คบหาเป็นเพื่อนได้ ส่วนใหญ่แล้วจะใช้เวลาไปกับการสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ แล้วก็อาจจะไปมีเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญ มุ่งเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญอย่างนี้มากกว่า คนโสดคิดว่าน่าจะยังไม่ใช่จังหวะหวือหวาอะไรนะคะ พอที่จะเริ่มมีใครเข้ามาบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ถูกใจอะไรมากค่ะ เดี๋ยวเราย้ายมาคุยกันถึงเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะดูบ้าง พลังงานหลักของคุณเลยในช่วงเดือนกันยายนนี้ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ Tower นะ ซึ่งเป็นไพ่ของความรู้สึกร้าวราน แตกหักนะคะ อารมณ์ไม่ดีนะคะ ทุกข์ร้อนนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วความรู้สึกของคนคุยของคุณล่ะมันเป็นเช่นไรนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ แต่เขาจะมามาหายหาย อันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักแหละที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ เพราะว่าเขาหาตัวจับได้ยากค่ะ บางทีเขานึกอยากจะมาเขาก็มา บางทีนึกอยากจะไปเขาก็ไป บางทีก็มาแบบถาโถมเลย บางทีก็ไปแบบไม่ ไม่ ไม่มีปี่มีขลุ่ยอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้เราแบบเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ แล้วบางทีชาวสิงห์เนี่ยบางทีชอบความมั่นใจอะนะ แล้วพอมาเขามาทำแบบนี้เราเลยเริ่มไม่ค่อยจะมั่นใจว่าตกลงเขา เขาคิดอย่างไร เขาเห็นเราเป็นล้อเล่นหรือเปล่า เห็น เห็นเราเป็นของเล่นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลองเจาะใจเขาดูซินะคะ เจาะใจเขาอีก คือแต่ไม่ได้ดูว่าเขาทุกข์ร้อนเท่าเรานะ ดูว่าเราจะทุกข์ร้อน มีความรู้สึกเจ็บปวดหัวใจเยอะกว่าเขา เขาจะสบายๆ อาจจะมีกิจกรรมอะไรเยอะในชีวิตของเขา จนเขาไม่ได้มาใส่ใจความรู้สึกของเราเท่าไหร่ แต่ถามว่าเขาก็ยังชอบเราอยู่ไหม ก็ยังชอบ งั้นขอเจาะใจหน่อยว่าเขาคิดกับเราอย่างไรกันแน่ ทำไมมามาหายหายนะคะ อ่า ได้ไพ่หนึ่ง ไม้เท้ายังเป็นไพ่ของคนที่ยังมีแรงปรารถนากับคุณอยู่ ยังอยากที่จะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ดี แต่ว่ามันเป็นไพ่เลขหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกถาโถมอะไรมากมายนักนะคะ ความรักอาจจะยังไม่ถึงขั้นลึกซึ้งตรึงใจ แต่ก็เป็นความรู้สึกดีที่มีให้นะคะ อ่า แล้วอะไรอีก เขามีความรู้สึกกับเราอย่างไรอีก นี่ก็ดีอีกนะคะ เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญเป็นคนที่ยังคิดอยู่นะคะ แต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมียังมีความมั่นคงกับเรานะ ยังอยากที่จะไปต่อ ยังอยากจะคุยต่อ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ ยังเลือกเลือกอยู่ว่าอาจจะเลือกเพราะว่าอาจจะมีตัวเลือกอื่นด้วย เขาเลยมามาหายหาย หรืออาจจะยังไม่ได้พร้อม เพราะว่าชีวิตอาจจะมีกิจกรรมอื่นที่จะต้องทำมากกว่า มีความสนใจอย่างอื่นด้วย ไม่ได้มามุ่งเน้นในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นเรื่องรักเนี่ยเขาขอนิ่งๆไปเรื่อยๆดีกว่า ยังไม่ได้อยากจะรีบร้อน แต่ว่าความมั่นคงยังมีเนี่ย ความรู้สึกของเขาพอเจาะใจแล้วเนี่ย ความมั่นคงนี่เป็นไพ่ดีทั้งสองใบ แต่มันไม่ใช่ไพ่หวือหวา แล้วก็ไม่ใช่ไพ่ที่จะพยายามจะพัฒนานะคะ ขออีกสักใบเพื่อเจาะใจเขานะคะ อีกสักใบหนึ่ง อ่ะ มีใบเสียขึ้นมาแล้ว ตรงนี้เป็นไพ่ห้าดาบ เป็นไพ่ที่มองว่ามันยังมีอะไรบางอย่างในตัวเราที่เขารู้สึกเหมือนยังไม่ค่อยถูกอกถูกใจเต็มที่นะคะ บางทีก็อาจจะเป็นความหยิ่งของเราหรือความเอาแต่ใจตัวเอง ในความรู้สึกของเขานะ คุณอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ในความรู้สึกของเขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีอีโก้ มีทิฏฐิมานะสูง บางทีก็เล่นเกมนะคะ บางทีก็เหมือนทำเป็นไม่แคร์ ปากกับใจไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยยังรู้สึกไม่ค่อยอยากจะรีบร้อนพัฒนา ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหมอย่างไรนะคะ ก็เลยอยากที่จะหยุดโฮมันเอาไว้ตรงนี้ก่อน แต่ไม่ได้จะถอยหลังนะ แค่อยู่กับที่นิ่งๆตรงนี้เราค่อยๆเรียนรู้กันไป แนวโน้มดูซิว่าแนวโน้มเนี่ยเขา เขาอยากจะเลือกเราไหม มีโอกาสที่เขาจะเลือกเราแบบแบบไม่ใช่มามาหายหายแบบเนี้ยนะคะ ให้ความสำคัญกับเรามากขึ้นไหมนะคะ อันนี้คือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันไกลนะ ในช่วงเดือนกันยาเขาก็จะมามาหายหายของเขาอย่างนี้แหละ แต่เขาก็ยังอยากจะคุยกับเราอยู่นะคะ แนวโน้มมีโอกาสไหม มันได้ไพ่ของความอึมครึมนะคะ The High Priestess เนี่ยตอบยากมากเลย แนวโน้มยังต้องรอลุ้นกันต่อไป เพราะ High Priestess หนึ่ง เราก็เป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกของเขา ยังเป็นตัวสำรองอยู่ แต่หนึ่งในตัวเลือกไม่ได้แปลว่าเขาจำเป็นจะต้องมี คนคุยหลายคนหรือว่ามีแฟนแล้วนะ หรือจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อาจจะมีแฟนแล้วหรือมีคนคุยหลายคนก็แล้วแต่แล้วเราเป็นหนึ่งในตัวเลือก หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีอย่างอื่นที่เขาสำคัญกว่าตัวเลือกของแต่ละคนมันอาจจะไม่ใช่คนที่หนึ่ง ผู้หญิงคนที่หนึ่ง หรือผู้ชายคนหนึ่งกับผู้ชายคนที่สอง หรือผู้หญิงคนที่สอง แต่ตัวเลือกอาจจะเป็นเรื่องของ ผู้หญิงคนหนึ่งกับงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะถ้า ถ้า ถ้าเขาเป็นผู้หญิงแล้วก็อาจจะเป็นตัวเลือกของเขาคือหนึ่งเป็นเรา อีกอันนึงก็คืออาจจะครอบครัวของเขาที่เขาจะต้องดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรอย่างงี้นะ หรืองานของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เขาจะต้องโฟกัส แล้วเขายังไม่ได้โฟกัสเราเป็นเรื่องหลักในชีวิตเขา ดังนั้นเราก็เลยกลายเป็นเรื่องรอง บางคนหนักกว่านั้นคือ เอ่อ โฟกัสเรื่องหลักเนี่ยเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีสาระด้วย ก็คืออย่างเช่นติดเพื่อน ติดเกม แล้วก็เราเป็นอยู่ที่อันดับสามในชีวิตเขา อาจจะไม่ได้มีเรื่องของการแบบว่าวอกแวกคุยกับคนอื่นนะ แต่ว่าให้ความสำคัญเราน้อยแบบเนี้ย แล้วเราก็จะรู้สึกน้อยอกน้อยใจมากเลยว่าฮะ เห็นฉันสำคัญน้อยกว่าเพื่อนน้อยกว่าเกมเหรออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ มันเลยทำให้ energy หลักของคุณน่ะในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยรู้สึกน้อยอกน้อยใจร้าวราน ดูเขาไม่ค่อยสนใจ แล้วก็ดูแนวโน้มทิศทางว่าเขาจะให้ความใส่ใจหรือว่าจะให้ความสำคัญเรามากขึ้น ก็ยังหาทิศทางไม่ค่อยเจอยังอึมครึมเลย งั้นขอไพ่เพิ่มนะคะว่าเราควรจะไปต่อไหม ควรจะรอไหมนะ หรือยังไงดี คือคุณต้องก้าวข้าม คือจะพูดว่าไปต่อไหม บางทีพูดยาก เพราะว่าจริงๆคุณอยากตัดคุณก็ตัดไม่ได้อะ ถ้าไพ่มันมาแบบเนี้ย เก้า เก้าไม้เท้าเป็นไพ่ของความที่เบื่อหน่ายกับสถานการณ์เหลือ เหลือเกิน แต่ให้ออกไปจากจุดนี้ก็ออกไปไม่ได้ ยังหาทางออกไม่เจอ เดินวนเวียนอยู่ในเขาวงกตอยู่เนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้มีความสุขกับเขานี้เลย แต่ว่าไม่รู้จะออกจากเขาวงกตนี้อย่างไร มันก็เลยยังต้องอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมองว่ามันไม่ใช่ตัวทางเลือกของคุณแล้วล่ะว่าจะไปต่อหรือพอแล้วดี แต่คือทางเลือกของคุณคือจะอยู่อย่างไรในจุดเนี้ยที่มันยังออกไปไม่ได้แล้วให้มีความทุกข์น้อยที่สุด เพราะดูว่าคุณเอาจับเอาใจเนี่ยไปจับเขามากจนเกินไปจนทำให้คุณเกิดความทุกข์นะคะ ถ้าเขาสนใจคุณน้อย คุณก็สนใจเขาน้อยก็เท่านั้นเอง แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบหาข้อสรุปว่าเราจะเลิกคุยกันแล้วนะ ถ้าไม่สนใจฉันจะเลิกคุยกัน มันจะทำให้คุณ คุณก็ยังตัดไม่ได้ แล้วคุณก็จะร้าวรานไปเปล่าๆนะคะ ดังนั้นก็แนะนำว่าคุณก็ไปหาเรื่องอื่นให้สนใจบ้างนะคะ เหมือนเขาอ่ะ เขามีเรื่องอื่น มีกิจกรรมเยอะแยะ คุณก็ต้องมีกิจกรรมเยอะแยะของคุณบ้างนะคะ มันถึงจะ balance กัน อย่าเพิ่งไปเร่งรีบความสัมพันธ์กับคนนี้ดูว่าเร่งรีบไม่ได้ละนะคะ คนนี้เนี่ยหมายถึงคุณที่คุณคิดอยู่ในใจอะนะ ตอนที่เกดเลือกไพ่เนี่ยคุณนึกถึงใครเราก็จะพูดถึงคนนั้นอะนะคะ อ่า ทีนี้ มาดูนะคะ อันในเมื่อตัดใจไม่ได้อะ หนทางปฏิบัติตัวที่ตามที่ไพ่แนะนำ แต่เมื่อกี้เกดบอกไปแล้วล่ะว่าวิธีปฏิบัติตัวก็คือถ้าเขาสนใจเราน้อยเราก็สนใจเขาน้อยตามนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเลิกอะไร เพราะมันก็เลิกไม่ได้ อ่ะ แล้วดูซิว่าไพ่แนะนำว่าอย่างไร อ่ะ ไพ่บอกว่า ก็เก็บความรักไว้ในใจนะคะ ราชินีถือถ้วยยังไงมันก็มีความรักวนอยู่รอบตัวคุณนั่นแหละ เขาก็ชอบคุณ อันนี้ก็แนะพูดไปตั้งแต่ต้นนะคะ คุณคุณจะขี้น้อยใจเนี่ย ขี้คิดเยอะคิดมากตามลักษณะของไพ่ราชินีถือ ถือถ้วยแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร คุณก็เก็บความรักเอาไว้ในใจนะคะ ยังไม่ต้องรีบแสดงออก ราชินีถือถ้วยเป็น เป็นไพ่ของคนที่ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกเท่าไหร่นะคะ จะนิ่งๆ เย็นๆ แต่ในใจอาจจะแบบน้อยใจเหลือเกิน นอยเหลือเกิน อะไรอย่างนี้นะ คุณก็เก็บความรู้สึกคุณไว้ ไม่ต้องไปนอย ไม่ต้องไปวีน ไม่ต้องไปทำตัวแบบ แบบเนี้ย แบบแตกหักเนี่ย ฉันต้องการความดูแลเอาใจใส่ ฉันต้องการความชัดเจนเดี๋ยวนี้เลย อะไรเงี้ย มัน มันไม่ได้จากเขานะคะ ทำแบบนั้นเขารำคาญ เขายิ่งหนีเปล่าๆ ถ้าคุณยังอยากที่จะเก็บเขาไว้ ยังอยากจะมีเขาเป็นคนคุยอยู่นะ คุณก็ เก็บความรู้สึกหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นเป็นผู้ให้เนี่ยราชินีถือ <laughs> เหมือนดูแม่พระเหลือเกิน เอ่อ ราชินีถือถ้วยนี่คือเป็นผู้ให้ ก็คืออ่ะไม่เป็นไรวันไหนมา วันไหนอยากคุยก็ทักมา วันไหนไม่อยากคุยก็เรื่องของเธอ ฉันก็มีเพื่อนของฉันเหมือนกัน ฉันก็มีงานของฉัน มี passion อื่นๆของฉันเหมือนกัน อ่ะเหงาก็ทักมาสิ ไม่เหงาก็ ไม่เหงาก็ไม่ต้องทักมา ฉันก็ไม่ได้ว่าจะต้องใส่ใจนะคะ ทำตัวให้มีค่า เป็นผู้หญิงแบบราชินีนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ คุณอาจจะเป็นเพศไหนก็ได้ แต่อันนี้เนี่ย อุปมาอุปไมยว่าราชินีก็คือมีค่านะคะ สูงส่ง ไม่ใช่ต้องไปคอยวิ่งไล่ตามใคร เก็บความรู้สึกนะคะ เอ่อ ไม่ต้องคอยตามวีนเหวี่ยงนะ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะดีเองนะคะ ดีในรูปแบบของการที่มันก็เป็นแบบนี้แหละ คงยังพัฒนาไม่ได้ในเร็วๆนี้ แต่ดีในรูปแบบของการที่คุณจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดรวดร้าวมากนัก ต่อมาเราจะมาพูดถึงคนที่ มีคู่แล้วนะคะอ่ะพลังงานหลักดีนะคะ คุณก็ดูมีความสุข มีความอบอุ่นกับความรักความสัมพันธ์ดี ก็ยังไม่ได้ดูว่าคุณจะรู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรในช่วงเดือนกันยายน แต่มาดูซิว่าแล้วความรู้สึกของเขาล่ะ คนรักของคุณนะคะ ชาวสิงห์ที่เป็นคู่กันแล้ว หรือว่าอาจจะยังไม่ได้แต่งงานก็ได้ แต่ว่าเป็นแฟนกันชัดเจน หรือจะแต่งงานแล้วก็ได้นะ ความรู้สึกของเขาอ่ะ เขาก็ดีนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี ทำงานอยู่กับงานนะคะ อาจจะเอ่อไม่ได้หวานแหววอะไรมากนะ เพราะว่าคุณทั้งคู่เนี่ยได้ไพ่ราชาทั้งคู่เลย คุณอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศไหนก็แล้วแต่ไพ่เนี่ยเพศของไพ่มันไม่ได้สำคัญนะคะ มันสำคัญที่ลักษณะ character นะคะ character ของคนสองคนนี้คือคนที่รับผิดชอบในเรื่องของการงาน แต่ตัวคุณเนี่ยจะรับผิดชอบในในความรู้สึกด้วย เพราะว่าคุณได้ไพ่ราชาถือถ้วยนะคะ คุณก็จะเอ่อดูแลการงานของคุณแล้วก็ยังเอาอกเอาใจคนรัก คนรักอาจจะไม่ถึงขั้นเอาอกเอาใจคุณ แต่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดี แล้วก็เขาก็ยังดูว่าขยันขันแข็งในการทำงานนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่อ่ะลองดูซิว่าความสัมพันธ์หลักๆนะคะ มันเป็นอย่างไร อ่ะอบอุ่นดีนะคะ ไพ่สวยเลยนะ ได้ไพ่หกถ้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะห่วงทำงานกันไปเยอะมากนะคะ แล้วก็มีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาหวานแหววใส่กันเท่าไหร่ แต่ว่าก็เป็นความมั่นคง แล้วก็เป็นความรู้สึกอบอุ่นใจนะคะ ดังนั้นพอมันมาเจอแบบนี้ก็ไม่ต้องเปิดต่อแล้วนะคะ ไพ่ดีหมดเลย ก็คิดว่าชาวสิงห์ที่เป็นคนมีคู่ชัดเจนแล้วเนี่ย ในเดือนกันยายนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ชีวิตก็น่าจะมีความสุขอบอุ่นดีค่ะ โอเค นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ สุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเกดรับดูแบบมีค่าครู รายละเอียดแปะเอาไว้ให้แล้วเป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อน แล้วก็ถ้าสนใจค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ